สวัสดีครับ ครับวันนี้มาอัปเดตนะครับ มะนาวแป้นเพาะเมล็ดนะครับที่มีความดกนะครับเพื่อมา ทำการเปรียบเทียบนะครับกับมะนาวแป้นทวายโคตรดกนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ดีของเราอยู่แล้วนะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่ามีข้อแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์มะนาวแป้นทวายโคตรดกนะครับซึ่งตอนนี้เราเก็บผลผลิตไปหลายรุ่นแล้วนะครับ มีอายุประมาณ3ปีแล้วก็อาจจะ เริ่ม นะครับ รากเขาเริ่ม นะครับชิดกันแล้วนะครับเพราะว่ากระถางที่เราใช้เป็นกระถางเล็กประมาณนี้นะครับนั้น ก็อาจจะต้องมีการแต่งนะครับทำสาวมะนาวแล้วก็แต่งรากนะครับ ลูกเขาก็จะมีอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเหมือน แรกๆนะครับ อันนี้ แอดมินก็เด็ดมา ลูกหนึ่งนะครับไซส์ก็จะประมาณนี้ครับใกล้เคียงกันครับก็ใหญ่อยู่ครับ ก็จะมาเทียบกับ ขนาดของมะนาวแป้นเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งมีความดกนะครับก็ ไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะถ้านับจำนวนเนี่ยมะนาวแป้นเพาะเมล็ดก็จะดกมากกว่านะครับถ้าดูลักษณะของการติดผลนะครับ เดี๋ยวซูมแอดมินจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นติด เป็นพวงนะครับพวงหนึ่งก็อย่างน้อยก็ประมาณ 2-3 ลูก4 ลูก 5 ลูกนะครับเยอะเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ ทดสอบนะครับเรื่องของน้ำแล้วก็รสชาตินะครับแล้วก็เปลือกนะครับลูกนี้นะครับเดี๋ยวเด็ดไปนะครับ นี่เดี๋ยวเทียบให้ดูกับ ขนาดของมะนาวแป้นทวายเมืองกาญจน์โคตรดกก่อนนะครับจะเห็นว่าโอ้โห ก็ต่างกัน ครึ่งต่อครึ่งนะครับต่างกันครึ่งต่อครึ่งนะครับเดี๋ยวเราเด็ดไปสักลูกนะครับลูกนี้อะไรนะครับ ได้ไปแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไป พิสูจน์นะครับดูว่าความหนาบางของเปลือกนะครับจำนวนเมล็ดที่อยู่ข้างในแล้วก็ รสชาติรวมไปถึงปริมาณของน้ำมะนาวที่จะได้นะครับแน่นอนนะครับลูกเล็กก็อาจจะได้ปริมาณน้อยกว่าแต่ว่าน้อยกว่ามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับนี่เรามาดูขนาดของผลก่อนนะครับ ผลมะนาวนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นมะนาวแป้นเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งมีความดก นะครับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ออกลูก เป็นพวงเลยนะครับอันนี้เป็นแป้นทวายเมืองกาญจน์โคตรดกของเรานะครับ ดูปริมาณขนาดของลูกครับก็ ต่างกันประมาณเท่าตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูเมล็ดที่อยู่ข้างในนะครับรวมถึงความหนาของเปลือกนะครับ จะเริ่มจาก มะนาวแป้นทวายเมืองกาญจน์โคตรดกก่อนนะครับ ก็จะผ่าครึ่งเลยนะครับ อันนี้เด็ดมาสดๆจากต้นเลยนะครับ อาจจะ มาดูนะครับ โอ้จำนวน ครับ อันนี้จะเป็น จำนวนเมล็ดของแป้นทวายเมืองกาญจน์โคตรดกนะครับ ก็ เป็นพันธุ์ที่มีเมล็ดเยอะพอสมควรนะครับ แต่เมล็ดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความหนาของเปลือกเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลที่ ยังไม่แก่มากนะครับ ก็น่าจะพอมีน้ำนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมาดูน้ำของเขานะครับ ว่าจะมีปริมาณ แต่ว่าด้วยลูกของเขาใหญ่ก็คงจะมีปริมาณน้ำ เยอะพอสมควรนะครับ นะครับนี่ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะครับ เป็น แป้นเพาะเมล็ดนะครับ นี่เป็นพันธุ์แป้นเพาะเมล็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก็ผ่าลักษณะเหมือนกันครับ ครึ่งซีกเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า มะนาวแป้นเพาะเมล็ดของเรานะครับ จะมีนะครับ เมล็ดค่อนข้างน้อยนะครับ มีอยู่ประมาณ ลูกนี้ก็มี3เมล็ดนะครับ3เมล็ดนะ มีทั้งลูกแล้วนะครับ มีประมาณ 3-4 เมล็ด เมล็ดทั้งลูกก็มีแค่นี้ครับ จะไม่ค่อยเยอะ ความหนาของเปลือกดูนะครับ ก็มะนาวแป้นเพาะเมล็ดของเราเนี่ยก็จะเปลือกบางกว่านะครับ ส่วนปริมาณน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ครับนี่ก็คนละซีกนะครับนี่จับคู่แบบนี้นะครับ ก็ โอ้ปริมาณน้ำก็สุสีเลยนะครับเนี่ยครับ จะเห็นว่าปริมาณน้ำนะครับ ถ้าทั้งลูกก็อาจจะใกล้เคียงกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการทดสอบนะครับ ส่วนเรื่องของความเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะชิมจากเปลือกทั้งสองลูกครับ รสชาติก็ไม่ต่างกันนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็จะมี ข้อเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับ เรื่องของ ปริมาณน้ำแน่นอนครับ ลูกใหญ่ก็คงจะน้ำเยอะกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่า สีสันของน้ำมะนาว แป้นลูกนี้นะครับ ซึ่งมีความ เป็นมะนาวเปลือกบาง แล้วก็เมล็ดน้อยเนี่ย ถ้าเทียบ ขนาดของเปลือกนะครับ ที่เราผ่ามาก็เห็นว่าต่างกัน แต่ก็น้ำก็จะได้ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนรสชาตินะครับ ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ แป้นทวายเมืองกาญจน์โคตรดกนะครับ หรือแป้นทวายโคตรดกเนี่ยอันนี้เราไปประกอบอาหารแล้วก็รสชาติใช้ได้นะครับ ส่วนอันนี้ ถ้าดูจากรสชาติที่แอดมินชิมเมื่อสักครู่ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับครับ อันนี้ก็จะมาอัปเดตเปรียบเทียบนะครับ ให้ดูทั้ง2สายพันธุ์นะครับ ก็คือแป้นทวายโคตรดกนะครับ อันนี้ก็จะดกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่นะครับ ส่วนมะนาวแป้นทวายเพาะเมล็ดของเราเพิ่งออกลูกเป็นชุดแรกนะครับ ก็ดกนะครับ ก็ถ้านับจำนวนก็ลูกจำนวนลูกจะได้มากกว่าครับ แต่ลูกจะเล็กกว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน ลักษณะของเปลือกก็จะบางกว่าหน่อย แล้วก็เมล็ดก็จะน้อยกว่านะครับ ส่วนรสชาติก็ใกล้เคียงกันนะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับสรุปนะครับของมะนาวนะครับ ซึ่งทั้ง2สายพันธุ์นี้นะครับก็จะมีความดกนะครับที่เหมือนกันนะครับ มีการออกลูกทวายนะครับแต่ว่าจุดที่ต่างกันก็คือเรื่องของจำนวนเมล็ดซึ่งมะนาวแป้นเพาะเมล็ดจะน้อยกว่าเปลือกบางกว่านะครับ แต่ว่ารสชาติก็ใกล้เคียงกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ